สวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกีฬาที่มันกว่ากีฬาอาชีพ นั่นก็คือกีฬาที่เด็กเล่นเพราะเด็กไม่ได้แคร์เกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง เขาแคร์แค่ว่าเขามีโอกาสมีเวทีได้แสดงความสามารถของเขา ซึ่งคุณผู้ชมครับในรายการ Shell Advance Asia Talent Cup รวบรวมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ยี่สิบสอง คนที่บิดมอไซค์เก่งที่สุดในเอเชียมาเจอกันล่าสุดสนาม number three สนามที่ สาม เด็กไทยจะจัดไปหรือไม่ ดูครับ ในสนาม สาม ซึ่งเป็นการแข่งขัน race ที่ ห้า และ หก ที่เซปัง International Circuit มาเลเซียก้องสมเกียรตินะครับ ที่ก่อนแข่งมีคะแนนรวมอยู่อันดับ สอง บาดเจ็บจากการซ้อมครับเลยไม่ได้ลงแข่งนะฮะทำให้สนามนี้จะมีตัวแทนจากไทยลงแข่งแค่ สอง คน นั่นก็คือเบอร์ สิบสาม ชิปนครินทร์และบูสิทธิพรเบอร์ เจ็ด ออกสตาร์ท race ที่ ห้า อายุมุซาซากินักบิดจากญี่ปุ่นจัดไป คว้าแชมป์สนามแรกของเขาในปีนี้ ส่วนชิปนครินทร์รถเบอร์ สิบสาม ของไทยแลนด์เข้าห่างจากอันดับหนึ่งเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด วินาทีครับ เป็นอันดับที่ ห้า และ race ต่อไป race ที่ หก นะครับ ที่สนามเดิมนี่แหละครับ เด็กไทยของเราจะผงาดคว้าชัยได้หรือไม่ พรุ่งนี้ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไป